สวัสดีครับอยู่กับดีเดย์รีวิวรถครับกระบะตอนเดียวชั่วโมงนี้นะครับผมว่าไม่มีใครเกินเจ้ารีโวคันนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอารีโวคันนี้มานำเสนอให้กับลูกค้านะครับสำหรับคนที่มองหารถตอนเดียวนะครับคันนี้สวยมากๆครับแล้วตกแต่งให้อย่างงดงามเลยเดี๋ยวมาดูทีละจุดกับดีเดย์รีวิวรถครับ คันนี้นะครับเป็นรถบริษัทนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับมาดูครับประวัติรถว่าคันนี้เคยผ่านการชนหรือไม่นะฮะดูนะฮะตะเข็บรถสวยๆแบบนี้ชิดมากนะครับเป็นรถ part เดิมทั้งหมดไฟหน้าฮาโลเจน multi-reflector กระจังหน้าชุดนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็น ROCCO ให้ใหม่ทั้งหมดเลยครับเป็นกระจังหน้าเบิกศูนย์แท้ๆป้ายแดงนะครับได้ทั้งความหล่อแน่นอนครับประวัติรถสวยแล้วตกแต่งให้อย่างสวยแล้วเรายังมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับเวลขอบ18นะครับเป็นแม็กใหม่นะครับรัดมาด้วยยางแมสซิโมนะครับซีรีส์ยาง 235 45 R18 นั่นเองครับเป็นยางใหม่แกะกล่องปี21เลยนะครับมาดูประวัติรถคันนี้ว่าเคยพลิกตะแคงหรือว่าชนหนักหรือไม่ครับแน่นอนครับรถตอนเดียวก็ต้องเน้นว่ารถสภาพต้องดีนะฮะเอาไปใช้งานกันยาวๆรอยเม็ดอาร์ครอย spot ต่างๆเหล็กประกบ3แผ่นยังเดิมๆในส่วนของชุดแต่งก็ยังบอกแล้วครับว่ามีทั้งล้อแม็กแล้วก็ชุดกระจังหน้านะครับในส่วนของหลังคาเราก็ตัดต่อให้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับสูง2 เมตร 10 ตามมาตรฐานเลยนะครับลงเล่มจดทะเบียนให้อย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วตกแต่งด้วยสติ๊กเกอร์นะครับนี่ฮะ ROCCO ใส่มาให้เข้าชุดกับกระจังหน้าเลยนะครับมาพร้อมกับนี่เลยครับกันชนหลังก็ใส่ให้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับภายในตู้นะครับก็บุอย่างดีครับด้วยไม้อัดอีก1ชั้นนะครับพร้อมด้วยแม็กไลเนอร์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับสภาพรถแบบนี้นะครับถ้าใครมองหารถไปวิ่งงานนะครับตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในครับคันนี้ว่าได้ฟีเจอร์อะไรบ้างเข้าไปดูเลยครับ ภายในเจ้ารีโวคันนี้นะครับเราใส่กระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วครับเครื่องแน่นๆครับสตาร์ททีเดียวติดเครื่องเดินเบาเสียงเดียวบ่งบอกว่าเครื่องนิ่มมากๆครับรีโวนะครับก็จะได้ส่วนของแอร์แบ็กมาทั้ง3ใบทุกรุ่นทุกเกรดแล้วนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดมาพร้อมวิทยุ MID นะครับสามารถ connect รับวางโทรศัพท์ได้แอร์เย็นๆครับอุปกรณ์ภายในนะครับยังถือว่าเป็นสภาพดีมากๆไม่มีรอยขูดขีดหรือว่ารอยซีดของคอนโซลหน้าทั้งสิ้นนะครับเบาะเป็นเบาะ PU นะครับเป็นเบาะ PU มีตัวระบายอากาศเรียบร้อยเป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 200,000 กิโลครับเลขไมล์คันนี้ 200,000 กิโลครับถือว่าอยู่ในมาตรฐานของรถมือ2เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปตรวจสอบว่าเลขไมล์เยอะตัวเครื่องช้ำหรือไม่ไปดูเลยฮะ ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตามมาตรฐานของรถดีเดย์นะครับจะไม่เอาที่รถมีพลิกคว่ำมีประวัติเสียชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนครับเพราะนั้นเครื่องคันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นเครื่อง 2.4 ลิตร VN Turbo นะครับ150 แรงม้านะครับไม่เคยผ่านการ remap หรือ Modify อะไรทั้งสิ้นมาพร้อมกับระบบเบรกล็อกล้อ ABS เรียบร้อยที่สำคัญประวัติรถดูครับฝากระโปรงน็อตไม่เคยผ่านการถอดการแกะทั้งสิ้นคานหน้าเดิมดูน็อต2ตัวนี้นะครับคือน็อตเดิมคานหน้าก็มีร่องรอยการใช้งานตามมาตรฐานเลยนะครับส่วนของเหลวภายในเครื่องไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวนะครับเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดไม่ว่าเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ รีวิวรถจบแล้วนะครับว่ารถสภาพดีขนาดนี้ไม่ว่าเป็นในด้านของ Dimension หรือชุดแต่งหรือว่าภายในเครื่องนะครับมาดูราคาคันนี้ครับรถปี 16 คันนี้ราคาอยู่ที่ 408,000 บาทเท่านั้นครับถือว่าไม่แพงเลยเพราะชุดแต่งผมแต่งให้ทั้งหมดไม่ว่าเป็นในด้านกระจังหน้าล้อตู้นี่ก็ตก 70,000 บาทไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวรถเหลือราคาไม่เท่าไหร่เองนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 บาทนอกจากนั้นเรายังมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าด้วยนะครับโปรโมชั่นของเราลดสูงสุด 20,000 บาทเพียงลูกค้ามีดาวมา 40,000 ผมลดเพิ่มให้ 20,000 มีดาวมา 30,000 ลดเพิ่มให้ 15,000 นะครับหรือลูกค้าประสงค์จะฟรีดาวน์นะครับผมก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 15,000 บาทเช่นเดียวกันส่วนลูกค้าที่เครดิตดีจองจัดจบภายใน 7 วันนะครับเราจ่ายค่างวดเดือนละ 8,000 บาทให้ 2 งวดนะครับหรือจะซอยเป็นให้ช่วยผ่อนเดือนละ 3,000 บาทถึงสิ้นปีเราก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องค่าดำเนินการทุกอย่างไม่ว่าเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนค่าภาษีค่าพรบเราฟรีให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับใครสนใจรถคันนี้ก็สามารถติดตามได้ที่รถมือ2รถเดกระบะตอนเดียวติดตู้หลังคาฟรีดาวน์ผ่อนถูกนะครับแล้วช่องทาง YouTube เห็นคลิปผมแล้วก็กดขอฝากว่ากด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับกับเจ้าคนนี้ครับ Isuzu ไม่ใช่ Toyota Revo 2.4J นะครับปี 2016 นะครับต้องเน้นว่ารถสวยมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ